ทำไมรถมันเร็วจังวะเอ้ยเอ้ย <laughs> ไปจอดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวจอดก็ไปสั่งก่อน ฮัลโหลครับ ซื้อน้ำครับฮัลโหลครับ ยังอยู่ไหมครับ อ่าว่าไงอาตี อาตีอีกแล้วเหรอ ครั้งที่แล้วแอดมัดกูกูก็เรียกอาตี ทำไมแถวนี้คนจีนเยอะจังเลยอ่าคือมีมีมีน้ำอะไรบ้างครับ อ่ามี มีน้ำส้วมมาน้ำส้วมอ่าผมไม่กินนะมันกินได้ด้วยเหรอ <laughs> อ่าฟังพูดให้จบก่อนนะ อ่ามีน้ำส้มอ่ามีน้ำองุ่นนะมีน้ำสับปะรด นะเป็นน้ำปั่นหมดเลยหรือจะเอาอะไรอ่าผม น้ำส้ม องุ่นสับปะรดไม่เอาผมเอาน้ำเปล่าปั่นแก้ว เอาน้ำเปล่าปั่นเลยนะ อะไรเดี๋ยว <laughs> กูสั่งน้ำเปล่ากูได้ไอติมเลยนะโอ้โหเดี๋ยวไปหาที่นั่งกินกัน ใครโทรมาวะแป๊บหนึ่ง รับสายก่อน <laughs> เฮ้ยวางดูวางไอติมก่อนเออ ติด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  ฮัลโหลฮัลโหลติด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 รับแล้วไอ้ฮัลโหลฮัลโหล อาตีอาตีมึงใครเนี่ยแอสมัดไอสัตว์อ๋ออ๋อแอสมัดนะคือนี้คืองี้นะอาตีนะคือว่ามันมีออมเมติกของปลอมออกระบาดอยู่นะไปตามเก็บให้หน่อยนะอ๋อคือของปลอมใครเป็นคนทำอะกูเองกูเองกูโดนขโมยไปโดนขโมยใครขโมยไปชื่อว่าอาปิโด อา อาปิโด ใช่ใช่ใช่อาปิโดคือคืออานี่คือน้องแม่น้องพ่อไอสัตว์โอเคโอเค แล้วมันอยู่ที่ไหนเนี่ย มันอยู่ที่ดาวดวงใหม่ซึ่งอัปเดต patch นี้ไม่นานแหละ คือให้ไปไล่เก็บของแบบผิดลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยเหรอนะใช่ใช่ใช่แล้วแบบนี้ไม่ผิดลิขสิทธิ์เหรออ้าวอาตีพูดอย่างงี้ตัวใครตัวมันไอ้สัตว์ตืด อ้าวใครเนี่ยได้ยินไหมเนี่ยอย่าไปบอก จี เอ็ม นะนะเข้าใจไหมเดี๋ยวกูโดนกูเกย์รู้สึกว่าเราจะจะต้องไปหา <laughs> ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนไปหาดาวดวงใหม่นะครับซึ่งจะไปตัวเปล่าไม่ได้นะผมเราจะต้อง แล้วกูจะถอยรถไงเนี่ยเราจะต้องทำการ <laughs> เอารถเอารถออกก่อนไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้จะขับรถไปแบบเท่ๆติดตะเพี้ยอะไรเนี่ย นะกูบินไปก็ได้นะ เราเนี่ยจะต้องทำการเก็บชิ้นส่วนก่อนนะครับผมนะ ในการทำ ออมทิกอันใหม่นะครับผมเพื่อไปต่อกรกับออบิโดนะแบบนี้เลยนะเนี่ยเท่ๆเท่ๆแบบนี้เลยนะเนี่ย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 แบบข้อมือแล้วเนี่ย stat ของมันก็คือการบวกเลือดนะบวกเลือด แล้วก็วิ่งเร็วนะตอนตอนแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนเนี่ยอย่างเช่น อ่าเจ็ตเรย์เนี่ย เนี่ยคือวิ่งธรรมดาก็เร็วละอืมเบลลี่เอเลน เดี๋ยวพาไป หาจากที่แรกก่อนมีทั้งหมดแปดชิ้นนะไปดูกัน นี่ชิ้นแรกอยู่นี่นะ เก็บมาได้เลย เดินเข้าไปเก็บ เปิดเสียงอยู่ไม่ได้กู อ่า เดินเข้าไปเก็บก็จะได้ยินเสียงนี่ แล้วมันก็จะพุ่งขึ้นไปนะหนึ่งชิ้นละ ดูชิ้นที่สองกันไป สองชิ้นเนี่ยจะอยู่บนโลกนะ นี่ชิ้นที่สอง <laughs> วิ่งโคตรเร็วเลย <laughs> มันบวก เฮ้ย กระโดดสูงได้ปะเนี่ย โม้ไปงั้นแหละ ไม่รู้ว่ากระโดดสูงป่ะ แปลงร่างอัลติเมท รู้สึกอัปเดตใหม่เนี่ย เวลนี่มันจะตัน สามพัน ใช่ไหม แต่สถานที่เวลก็มีอยู่ที่เดิม ไม่ได้อัปเดตมาใหม่ ไม่รู้จะฟาร์มเวลไปทำไม มีแต่เออ มีดาบเอทารอนที่ฉันยังไม่ได้ครอบครองอยู่นี่หว่า มาดาวน้ำนะผมแล้วก็พุ่งลงไป ก็จะเจอกับโบราณสถานเก่าแก่ มีเสาโรมัน เสาโรมันหรือเสากรีกวะ มันคือเสาอะไรเนี่ย แล้วเก็บมาชิ้นส่วนที่สามนะ มาหาชิ้น ชิ้นส่วนที่สี่นะผม พุ่งไปที่ดาวเกาแว่นนะผม ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ดาวเกาแว่น นี่ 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 อ่า ชิ้นที่สี่ อ่า พุ่งไปละ โอเค ต่อไปก็ ไปดาวแทบทุกดวงอ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่า เออ ไปดาวทุกดวงเลย ยกเว้นสี่เหลี่ยมอะ รูบิกสี่เหลี่ยมเนี่ยไม่ต้องไป คือบนโลกเนี่ยมันจะหาง่ายนะครับ ก็ เอ้ย มันจะหายากสุดแล้ว เพราะว่ามันมีสองที่ใช่ไหม แต่ว่าดาวที่เหลือหรือดาวอื่นๆเนี่ย คือดาวทั้งหมดอ่ะ คือไปหาได้หมดเลยนะครับผม สามารถหาได้แค่จากการมองก็รู้แล้วว่าอยู่ไหนนะ อธิบายง่ายๆก็คืออยู่แม่งทุกดาว แต่โลกเนี่ยจะมีสองอัน ยกเว้นรูบิกที่อยู่ทางซ้ายตรงนู้นจะไม่มีนะครับ มันจะมองเห็นง่ายมากเลย แล้วมันก็อยู่ทุกดวง แค่นี้แหละ <laughs> วิธีการหาคือแค่นี้แหละ ไปดาวทุกดวง โลกก็มีสองอัน ดาวอื่นก็มีอย่างละหนึ่ง เนี่ยแบบเนี้ย ประมาณเนี้ย ชิ้นส่วนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ห้า อันนี้ชิ้นส่วนที่ห้า เหลืออีกสามดวง นี่เดี๋ยวมาลองมุกใหม่ดีกว่า เวบิ๊ก บินเร็วมากอะ ดูนะ แล้วก็อันติเมทเวบิ๊ก ดูกด Z บินไป <laughs> อันนี้โลกโคตรเร็วอะ เข้าดาวดวงนี้ไป เป็นไงแป๊บเดียวถึง อันติเมทเจ็ตเลยังแพ้อะ พูดแค่นี้แหละ เออ เท่าไหร่เนี่ย หกป่ะ หกดี <laughs> หกดีเหรอ นี่แล้วก็ข้างหลัง แล้วก็ดาวลูก เป็นดาว ดาวบิคิวก่อน ไปดาวบิคิว ปับปับปับ ชิวๆเลยนะ อย่างเงี้ยเนี่ย เงื่อนไขรู้สึกว่าจะต้องพันห้าป่ะ เวลพันห้า ถึงจะทำได้ใช่ไหม นี่ นี่กูอยู่ไหนเนี่ย ร้อนเย็น เออ ตรงนู้นมันต้องเป็นน้ำแข็งดิ ทำไมเขาเทพื้นให้มันเป็นแบบดินโง่ๆวะ เออ ติด โอเค อันที่เจ็ดละ อ่า ขึ้นแสงเราพุ่งขึ้นไป เหลือดาวลูกนะผม ดาวสุดท้าย แล้วก็ดาวที่เราต้องไปส่งของนะผม หรือคือดาวอัลบิโดเนี่ย ดาวที่ไปหาอัลบิโดจะเป็นอีกดาวหนึ่ง ซึ่งก็อยู่ข้างหลังเอาผิดดาวเว้ย แป๊บนึงผิดดาวผิดดาว ยานวิวแก๊กอยู่ตรงนี้ อ๋อ อยู่ตรงนู้น วิ่ง วิ่งผิดดาว บินผิดดาว วิ่ง <laughs> ใช้คำว่าวิ่งได้ไงวะกู นี่เห็นไหมข้างหลังเนี่ยคือดาวอัลบิโดเว้ย นี่นี่นี่ ไปทุกดาวเลยนะผม มันจะมีชิ้นส่วนให้เก็บอยู่แล้ว เป็นนี้เข้าใจไม่ยาก มีแค่โลกที่มีสองอัน อยู่ไหนวะเนี่ย ปลา ปราสาท ปลาไม่สุภาพเลยเนี่ย ทำไมครับ ปราสาท <laughs> ไม่หา <laughs> ไม่หาเลยนี่ อ่ะ ชิ้นส่วนสุดท้าย แปด โอเค แล้วทีนี้ก็แปลงร่างเป็น weybig บินไปดาวอัลบิโดนะผม ครบแปดส่วนแล้ว มันจะมีโอกาสประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม ในการ drop ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงเหรอวะ ผมลงไป ผมลงไป อ่า นับเน็ตหลุดด้วยนะ เน็ตหลุดไปสองรอบ ลงไปประมาณห้ารอบ ก็ประมาณเจ็ดรอบอะผมได้ โอเค แล้วก็มาดาวมัน ระวังอัลบิโดต่อยนะ เราต้องแบบยังไงไง กด E แล้วก็พุ่งออกไป กด E แล้วก็พุ่งออก เห็นไหม อัลบิโดมันจะเกิด นี่นี่นี่ อัลบิโด นี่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  เอ้ย พยายามล่อมันออกมา ให้มันมาชนกำแพงสะพานเนี่ย สะพานชนขอบสะพาน มันแปลงเออมันแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้ด้วยนะ ระวังด้วยนะ แต่ละตัวมันแล้วมันใช้ skill นะ มันไม่ได้ตีโง่ๆเหมือน เหมือนตอนที่เราไปเจอกับ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ทำ ultimate อ่ะ เออ เนี่ยมีเลือดหนึ่งหมื่นตอนมันเหลือหนึ่งพันมันจะกลายเป็น weybig และ weybig ตีแรงมากด้วย ระวังกันด้วยนะ ถ้าไม่อยากบินมาใหม่ ผมก็แนะนำเป็นตัวอะไรก็ได้แล้วกันนะ แต่ผมจะใช้กู๊ปแล้วกัน เพราะมันไวดี ultimate กู๊ปมันไวมาก เป็นตัวอะไรก็ได้ทำให้มันเลือดเหลือหนึ่งพันน่ะ แล้วก็ทำให้ทำให้มันตายอ่ะ เอ้ย ผมมีวิธีแนะนำมาก่อน แนะนำว่าทำให้เลือดมันเหลือหนึ่งพันก่อน ไม่รู้ว่า จี เอ็ม จะเอาบั๊กนี้ออกหรือเปล่านะ แล้วก็กดตัว C ไป อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ชิวๆไป ให้มันลดไปเรื่อยๆ ทำให้มันติดขอบสะพานนะ ผมใช้ skill อะไรก็ได้ที่มันทำให้มันทะลุกำแพงอ่ะ แล้วไปโดนตัวมันอ่ะ ทำความเสียหายกับมันอ่ะ ก็โอเคแล้ว แล้วผมใช้กรุ๊ปดีกว่า เพราะว่ามันเข้าใจง่ายดิ พอดู damage ดิ มันทำบนหัว แล้วก็ดู เอช พี มันได้ตลอดเงี้ย ชิวๆเลยเนี่ย เออ แล้วมันก็ตีเราด้วยนะ ระวังด้วย <laughs> อืม เจ็บหรือเปล่าวะ เฮ้ย มัน spam skill รัวๆเลยเหรอ มันเพิ่งใช้ skill นี้ไปเองอะ เออว่ามัน spam skill รัวๆเลยบินขึ้นไปหน่อย เออ โอเค แค่นี้ก็ไม่โดนละ ตัวที่ต้องระวังนะ โคมาสโตนอยู่อย่าอยู่ใกล้ Diamond Head นี่อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้มีค่าเท่ากัน Diamond Head นี่คือต้องบิน ถ้าเจอ Diamond Head นี่แนะนำให้บินเลย แล้วก็ที่ผมเห็นนะ มันจะแปลงร่างเป็นอะไร Feedback Heat Blast Diamond Head Coma Stone ตัวอื่นก็น่าจะเป็นได้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันว่าจำกัดไว้กี่ตัว แต่ผมเจอแค่นี้จริงๆ ลงลงไปประมาณเจ็ดรอบผมเจอแค่นี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ weybig weybig เนี่ยจะเป็นตลอดทุกครั้งที่เลือดเหลือหนึ่งพัน และการที่จะได้ไอ item สวมหรือครอบ ultimate มาเนี่ย ก็คือต้องพักพักนาฬิกาก่อน แล้วกดตัว Z แล้วก็ตีมัน ระวังนะ ถ้าใครใช้ดาบหุ่นยนต์เนี่ย เพราะว่ามันจะดีดเอาบิโดออกไป นี่ spam skill ตรงนี้ <laughs> ตีตรงนี้ ตีตรงนี้ จริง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 สามพันละ ตีมันฟรีฟรีตีฟรีได้นะผม พยายามจะถ้าใครใช้ดาบเนี่ยอย่าไปอย่าไปเหยียบหัวมัน เดี๋ยวมันกระเด็นไปไหนไม่รู้ พันแปด ต้องคอยดูเลือดรัวๆนะ โอเค spam skill ได้ละอ่า โดนไอ้เชี่ยมันเชี่ยไอ้เชี่ยตกใจไอ้สัตว์กูนึกว่า กูนึกว่าจะแปลงร่างไปได้ดีแล้ว weybig โถ่เฮ้ยมันแปลงแล้ว <laughs> แปลงแล้วแปลงแล้ว จะสู้ก็ได้นะ หรือว่าจะปล่อย ปล่อยมันตกตายก็ได้ ปล่อยมันตกตายก็ได้งั้นนะ ชิลกว่านะ ไม่ต้องเสียเวลา ผมไม่รู้ว่าต้องสู้กับ weybig ยังไงวะ เพราะว่าพยายามเอาฝนสาดมาแล้วมันก็ไม่ตาย ไม่รู้ว่าต้องทำ damage ตรงไหนนะ เออ แล้วก็รอไป แล้วก็รอมันตกตาย ยืนดูมันก็ได้อะ ตายยัง อ่ะ เอาฝนไป ช่วย หายไปแล้ว ถ้ามีโต๊ะขึ้น เดี๋ยวผมขึ้น ขึ้นรูปให้ ถ้ามีโต๊ะขึ้นก็แสดงว่า drop โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ เออ stat มันก็บวก เหมือนที่บอกต้นคลิปคือบวกละหนึ่งพัน บวกละหนึ่งพัน แล้วก็บวกความไวในการวิ่งด้วยนะ ดู ไม่ว่าแปลงตัวอะไรก็ตามก็จะวิ่งเร็วขึ้น อย่างกับฟีดแบทอย่างเงี้ย สับขาเนี่ย ดูดิ หนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมง